ไปเริ่มกันที่ เวลา 6 โมงเย็นนะครับในกลุ่มเดียวกับไทยเลยครับในกลุ่ม C ครับเกาหลีใต้จ่าฝูงที่เข้ารอบไปแล้วจะเปิดบ้านเจอกับจีนรองจ่าฝูงนะครับเกาหลีใต้เนี่ยมี 13 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 1 ครับเกมล่าสุดบุกไปถล่มสิงคโปร์มา 7-0 นะครับทีนี้ต้องเดาใจการจัดทัพว่าผู้เล่นหลักๆอีแจซุงวังฮีชานอีคังอินซนเฮืองมินเนี่ยจะลงหรือเปล่านะครับในขณะที่จีนเนี่ยมี 8 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอไทยมา 1-1 นะครับข่าวดีก็คือจะได้อู่เล่ยพ้นแบนกลับมาช่วยทีมนะครับที่เหลือตัวโอนก็ตัวต่างชาติก็พวกเทรัสบราวนิงแฟร์นันดินโยอลันอะไรพวกนี้นะครับเจอกันนัดแรกเป็นฝั่งเกาหลีใต้บุกถล่ม 3-0 นะครับแน่นอนก่อนเกมเกาหลีใต้เป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับคู่นี้เล่นก่อนคู่ไทยประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยจีนขอแค่ผลเสมอจีนจะเข้ารอบส่วนเกาหลีใต้ก็เล่นเพื่อสปิริตเท่านั้นนะครับซึ่งพี่เจตดูแล้วเนี่ยศักยภาพจริงๆจีนสู้เกาหลีใต้ไม่ได้เลยครับแม้ว่าเกาหลีใต้จะเล่นเรื่อยๆแต่ว่าจุดหนึ่งคือเล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับพวกเขาน่าจะเล่นตามระบบและสุดท้ายก็น่าจะยิงจีนได้ถึง2ประตูคู่นี้เชียร์เกาหลีใต้นะครับคู่ต่อมาครับขยับมาที่เวลาทุ่มครึ่งครับไปดูอีกคู่หนึ่งในกลุ่ม F นะครับอินโดนีเซียครับทีมรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอฟิลิปปินส์ทีมบ๊วยที่ตกรอบไปแล้วอินโดนีเซียเนี่ยมี 7 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับอิรักมา 0-2 นะครับคือวันนี้จอร์ดี้อามัดกัปตันทีมติดโทษแบนนะครับไปโดนใบแดงจากนัดล่าสุดทีนี้ที่เหลือก็พวกรักหน้าโอมังกันนะครับมาเซลิโนเฟอร์ดินานกองหน้าราเฟลสตรานะครับเจอกับฟิลิปปินส์มีแต้มเดียวจากการเสมอ 1 แพ้ 4 ตกรอบไปแล้วเกมล่าสุดบุกแพ้เวียดนามมา 2-3 นะครับมีโอเล็กโบดิสซิโก้ไบเล่กองหน้าแพทริกไลเชลนะครับนัดแรกเสมอ 1-1 ที่บ้านฟิลิปปินส์ครับคู่นี้ก่อนเกมอินโดเป็นต่อเยอะมากนะครับเอาง่ายๆสถานการณ์เนี่ยกลุ่มนี้อิรักเข้าไปแล้วอินโดนีเซียนำเวียดนามแต้มเดียวถ้าอินโดชนะเกมนี้เข้ารอบเลยนะครับเพราะว่าคู่อิรักจะเล่นเป็นคู่ดึกแม่ดูแล้วทุกอย่างไหลไปที่อินโดนีเซียหมดเลยครับพี่เจนมองว่าจะยิงขาดถึง2ประตูด้วยซ้ำคู่นี้เชียร์อินโดนีเซียนะครับปิดท้ายในกลุ่มเดียวกันเวลา 01:00 นครับอิรักจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอเวียดนามนะครับอิรักชนะ 5 นัดรวด 15 คะแนนเต็มเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มเกมล่าสุดก็บุกชนะอินโดนีเซียมา 2-0 นะครับทีเนี้ยพอเข้าอันดับหนึ่งแล้วต้องดูว่าจัดยังไงครับแกนหลักอาเมียอัลมารีซีดานอิกบาลอย่างเงี้ยหรือไม่ก็พวกอิบราฮิมบาเยสกองหน้าไอมานฮูซีนกองหน้าตัวเก่งจะลงตัวจริงหรือเปล่าครับในขณะที่เวียดนาม 6 แต้มจากการชนะ 2 แพ้ 3 เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะฟิลิปปินส์มา 3-2 นะครับโดฮุงดุงอยู่ตรงกลางแนวรุกเหงียนกวางไฮเหงียนวานทวนนะครับกองล่าเหงียน เทียนลินนะครับนัดที่แล้วยิง 2 ลูกใส่ฟิลิปปินส์มาแล้วนะครับนัดแรกที่เจอกันเป็นอิรักเปิดบ้านเบียดเป็นอิรักที่บุกชนะมา 3-2 นะครับคู่นี้ก่อนเกมอิรักเป็นต่อเยอะแน่นะครับเอาง่ายๆบอลคู่นี้จะไม่มีผลเลยนะครับถ้าเกมอินโดนีเซียจบด้วยการที่อินโดชนะซึ่งพี่เจตมองว่าอินโดจะชนะแล้วเวียดนามจะหมดลุ้นจะถอดใจนะครับอิรักต่อให้ส่งตัวสำรองลงก็จะยิงเวียดนามถึง2ลูกอยู่ดีคู่นี้เชียร์อิรักนะครับสรุป3คู่ชอบเกาหลีใต้อินโดนีเซียและอิรักครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย